สถานการณ์ฉุกเฉินคุณติดใต้ตึกถล่มจากแผ่นดินไหวเอาตัวรอดยังไงให้นานที่สุด เกิดแผ่นดินไหวตึกถล่มแต่คุณติดอยู่ใต้ซากอาคารไม่มีใครได้ยินไม่มีทางออก จะทำยังไงเพื่อรอดชีวิตให้นานที่สุด หลายคนตะโกนจนหมดแรงตั้งแต่ชั่วโมงแรก แต่รู้ไหมว่าการอยู่รอดในซากอาคารคือการจัดการพลังงานของคุณอย่างรอบคอบ ใช้หลักการให้ใช้เสียงเบาพยายามเคาะท่อเคาะผนังให้เป็นจังหวะและห้ามกรีดร้องนาน ฝุ่นจากซากตึกอาจทำให้ขาดอากาศถ้าคุณมีผ้ามีเสื้อหรือแมสใช้ปิดจมูกทันที ควรหายใจช้าๆคุณจะใช้พลังงานน้อยลง คุณอาจติดอยู่นานหลายชั่วโมงหรือเป็นวันสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่อาหารแต่คือน้ำ ให้ทำแบบนี้กลืนน้ำลายช้าๆหายใจทางจมูกให้ช้าลงอย่าพูดมากอย่าตะโกนบ่อยและห้ามกลืนของแปลกๆที่อาจทำให้ติดคอ ตำแหน่งรอดชีวิตสูงสุดคือจุดที่เรียกว่าสามเหลี่ยมแห่งชีวิต Triangle of Life คือตำแหน่งข้างๆวัตถุแข็งแรงเช่นโต๊ะไม้หนาตู้เหล็กและโซฟา ถ้าสิ่งของโดนทับมันจะเว้นพื้นที่ว่างสามเหลี่ยมเล็กๆข้างๆตรงนั้นแหละที่ช่วยให้คุณไม่โดนทับตรงๆและยังมีอากาศเหลือ ถ้าคุณได้ยินเสียงคนใกล้ๆหรือคิดว่าใครอาจผ่านมาอย่าตะโกนให้ใช้วิธีนี้แทน เคาะสามครั้งแล้วหยุดห้าวินาทีจากนั้นเคาะอีก ถ้ามีเหรียญก้อนหินชิ้นเหล็กใช้เคาะแทนเพราะจะเกิดเสียงดังกว่าการตะโกน ถ้าได้ยินเสียงเรียกให้รีบตอบกลับด้วยการเคาะกลับทันที ใต้ซากตึกคุณอาจอยู่คนเดียวแต่ความรู้ที่คุณมีอาจต่อชีวิตให้คุณได้นานหลายชั่วโมง และคุณจะมีเวลานานพอให้คนมาเจอคุณได้ทัน คอมเมนต์มาเลยคุณคิดว่าถ้าคุณติดอยู่ใต้ตึกคุณจะทำอย่างไร กดติดตามไว้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องลับที่คุณควรรู้